เขาโทรให้ไปกินข้าวบ่ายสอง
ลากินข้าวมันอะไรก็ไปกินข้าวอยู่เลย
เอาไม่แสบพอพอ
บอบอมันยังเบาง่ายอยู่ช่วงนี้
อ่า
ไปเร็วๆลูกเร็วเปิดท้ายเอาของอาบน้ำ
เอาแล้วพอกันใส่ไล่ลูกไปอาบน้ำมาเนี่ย
นี่ของอาบน้ำ
บังคับลูกอาบน้ำมาเนี่ยเอา
มันดะเที่ยงแล้วลูก
ยาสระผมไฟสามีบ่
อีพ่อลาขอครีมนวดในครีมนวดลาเบิด
นั่น
อีหลีนั่น
นั่น
มึงคือบ่ซื้อ
มันบ่มีเลยถือเบิ่ง
มึงคือบ่ซื้อ
เอาแล้วเอาแล้วไม่แซ่ฟาดแล้วมัน
อีหลีความจริง
อาบต้องอาบเดี๋ยวนี้กูจังสิให้มึงยืม
กาเดี๋ยวนี้ล่ะมันบ่มียาครีมนวดแหม
เออ แต่บ่ซันมึงเจอไม่เลี้ยวกู
เอาละเอาเนี่ย
ลากันว่า
ให้ บ่ได้ให้บีบอะไร
บีบเอาโลดเพื่อมืออื่นอีก
อือ
เออ
แต่มึงบ่ต้องอาบดอกสันทันยากปานนั้น
ไป
นั่นน่ะมันบ่มีเลยเด้
ไปบีบเอาลูกไปบีบเอา
ไม่ไม่ไม่ให้บีบเอาเพราะของกูก็จะหมดแล้ว
เบิ่งพ่อสิเอาให้
เออเอาของซีบีมาเอาของเจ้าน่ะ
แน่อิหยังมาลงข่อยบ่นี่
ของเจ้ามามา
แต่ยาสาลาไม่อยู่มื้อนี้ล่ะ
เอออย่าใส่เอาไปมาของขวัญมันสิหมดแล้ว
มันก็ยังมาลงข่อยบ่นี่
เร็วของเจ้าฮะ
เอาของเจ้าบ่ได้บ่
บ้องขวัญสิหมดล่ะ
เออ ใส่
อุ้ยบันนี้บอกง่ายบอกง่ายใส่ฟังเว้ยบันนี้
ใส่คอลเลคชันอะไรดีนะวันนี้
อุ้ยคอลเลกชันแล้วแรงเลยบ่
แมนบ่พันมีการบอกกันไปอาบน้ำอีกเด้อเครียดเด้อ
เฮ้ยแล้วจะบอกเสียบี
เย้
อู้ยนี่เห็นบ่ของเขาน่ะตะกร้าใหญ่กว่าเธออีกทิมหนวด
โอ้ยรีโตนแม่ อีพ่อหันมาพ่อหัวหลาดอกเบิ่งผมหลาเนี่ย
นี่
เอ๊ะสมพอมาใส่แป๊บเดียวมันเบิดว่ะ
ของเขา
เดี๋ยวลาไปกรอกน้ำเอา
ของเขาได้อยู่แต่ว่าห้ามบีบ
ได้อยู่ บ่บ่
เอาของพ่อกันใส่พ่อจะเอาให้
บ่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 สิคร้านเอามาคืนเพิ่น
ที่ต้นมัน
นี่ต้นนี่ต้นพอกันใส่มาให้ลูกบีบเนี่ยโอ้ยบีบสองบีบสามบีบก็ให้ลูกทั่ว
บีบนะ
บีบโลดอีหลาบีบเลย บีบโลด
บอมันสิเวิร์ดแล้ว เอา
ต้นของเรากับพุกบอกไงอีหลาเอาบีบเลย
ห้ามบีบ
บีบ บีบเอาโลด
เอาไปเอาใส่ออกมาจังสิ เอามาขึ้น
ป๊า
เต็มขวดอยู่ห้ามบีบ บีบโลด บีบจักสามบีบนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูสั่งกิโลไว้ก่อน
บักหนักเลย
เออบีบเอาโลด
อย่าเห็ดสันดานอย่าเห็ดนิสัย
อีพ่อคันอีพ่อฮักหลาพ่อก็ซื้อมาฝากหลา
เออ อยากให้ลูกอาบน้ำ
เอาเอาแปรงสีฟันไหมใส่รุ่นนี้ลูกบออันนี้ไหมแปรงสีฟันมันใช้ลองซิมดู โอ้ยแปรงสีฟันเลย
อันนี้เขาเอิ้นว่าแนวขัดหินปูน
โอ้
นี่ขนาดนี้มัน
เห็นบ่
มันขัดฟันเนี่ย
ลูกเจ้าไปละ
เนี่ย ฮะ
มึงเงาะ
ไป
น้ำ
ไปใส่
ใส่แล้ว
อาบไปละ
ไปใส่
ไปหาหมองนอนตัวเนาะ
เอาอีหลีติ
มัน มันยานหมูบอกมันอาบน้ำ
โอ้ยบักขามงเนาะ
ไปเลยแล้วลูกอาบบอกไงใส่ฟังเพราะว่าพ่อกับสิอาบเพื่อกัน
เออ
ตั้งแต่หมู่บ้านเด้อเดี๋ยวสิมาทำความสะอาดเด้อ
เออ เออ เป็นจังไดแม่นบ่ลูกเว้านั่น
เมื่อไปแล้วเด้อ
ก็พร้อมกันนั่นแหละ ก็พร้อมกัน
หาบอกแต่ลูกเด้อพ่อเด้อ
เนา เนาน้ำกันนั่นล่ะ
เออข่อยบ่ได้เน่าได้เบิ่งดิล่ะข่อยเน่าหม้องใดนี่ เออ
ทำความสะอาด
สิว่าแต่เฮายังคือกัน
เฮ้อ
อะ
เต้
ลูกพี่ใหญ่คือกัน
เออ
ก็เอาเพิ่มกันแหม
เออ
ห้องน้ำข้างในก็เราข้างในวะ
ทางในห้องอาบน้ำข้างใน มีแต่บักเงาะและลูกเจ้านี่หายลิบแล้วบัดนี้ ลงรถได้หายเลยวะ
หมอสิไปนั่งรถบัสเหรอ
เออ
เสียบีเถียงกันกับเสียบีหมอสิไปนั่งรถบัสแต่ผมนั่งรถบัสก็ได้เหรอ
บ่ เออ บ่เถียงไหนเนาะนั่งรถขึ้นได้ก็รับเว้ยบ่ซอยเบิ่งทางเบิ่งหยังบอกว่าซ้ายว่างบ่ซ้ายว่างบ่พอสิแซงเห็นแต่งอกงอกงอกอยู่นี่แหมโอ้
หนาวหนาวหนาวเหมือนหนาวตัว
เอาเอามันมีทางออกอยู่บ่นี่
คุณเดพ่อประตูโค้งน่ะ
โอ้นี่เด็ไง นี่เด็
เออบ่บ่มื้ออื่นเราสิออกจั่งใดนะ
เขาจอดนี่แหละเพราะมันหมดจอด
เราสิจอดเลยไหม
พอเลยเขาจอดนี่แหล้วเนาะ
ตอนนี้แหละเดี๋ยวใครอีกคันนะ
แล้วมันมันตีคันนี้ได้ทางไหน
โมหัวผีดอก
คือรู้
โอ้ยคนจิตีฮอนแม่นปานนี้กับเผารุ่นแล้ว
บอมันมันมองของน่องของน้ำแล้วมันก็มาผีเหมือดเนาะมันก็สินุ่ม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 
บอพ่อเขามีของน้ำอยู่เก็บของน้ำอยู่นั่น
มันกินเขามาผิวไปหลุด
ใช่ห้องใช่ห้องน้ำอาบน้ำไม่ใช่
พี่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 
อย่าไปเรื่อยอย่าบีบเด้อ
บีบเลย
ถ้าจะขี่ที่ปานนี้ไม่เสียไม่ไม่ใส่
แปรงแปรงสีฟัน
ไปเอาแปรงสีฟันเฮีย
โอ้ กูบอกกี่ที่หรอกแต่ก็กูมีขวดเดียวตั้งแต่เปิดวงมึงมึงกันแล้วมึงกันแล้วมึงกันเบิดตัวเนาะ
มึงพิจารณาเบิ่งดูดิ
ถ้าถ้าขี้ที่ก็สิให้ลูกอาบน้ำเป็นหยังแม่นบ่
เฮ้ยเฮ้ยเปิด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 มาดิ
เพื่อไปหาตาตา
เปิดมาดิ
เปิ้ลไม่ไปเปิ้ลไม่ไปเร็วเปิ้ลมา เปิ้ลมารถ ไปขึ้นรถ
มานี่มานี่มานี่เฮ้ยมานี่
พ่อเสียไว้งามบ่
ไปเสื้อไปก็ธรรมดาบ่บื้อบาบ่งามปานนั้น
เอ้า เจ้าคือจังนั่งง่ายแท้
เอ้าก็นางมันสาดได้อล่ะคือ
โอ้ยเนาะ
นี่แม่ของมาถิ่มแม่สองฟองนี่ไหม
ไป
นี่อยู่ขางเตียงนี่มันนี่
เพราะฉะนั้นเบิดอายุอะติ
ไม่รู้
จาก
ไอ้นั่นตัวนั้น
บ่เบิดผลิตคนบริโภคก่อนที่ 28 เดือน 10 2023
มันก็เลยเห็ดเหียม
สิบสองพันสามก็เบิดแล้วเนาะ
เมื่ออายุนะเบิ่งที่ล่ะ มันเมื่ออายุได้นี่
เบิดแล้ว
นี่
คือแหละ
ควรบริโภคก่อน 28 เดือน 10 2023เมื่ออายุเหรอ
อันนี้มันเดือนสิบสองแล้ว
อืมแสดงว่าเขามาถึงนึกว่าแต่เขาเฮ็ดเหีย
มันเมื่อเหรอ อันนี้จ้า สวัสดีครับ ผมชื่อคุมาครับ
เอาแล้ว
ผมชื่อคุมา
เล่นกับหมาน่ะบ่ได้เล่นกับไผแล้วบัดนี้
อ้าวอ้าว
ลูกสาวไปอาบน้ำก็เล่นกับหมาตัวบัดนี้
ขยับมา ขยับมา ยูทูบเบอร์ค่ะ
อ้าวผ้าพันคอไปใส่แล้วเอาออกแล้วติ
แต่ว่ามันใส่เสียมันรอเด้
เออ รอได้สวยโอ้ย
เย็นไหม
เขาสวย
เย็นไหมเย็นไหม เย็นเนาะอืมนวดนวดนวด นวดก่อน นวด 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 นวดแผนโบราณเนาะ นวดแผนโบราณให้เสียเปอร์ซะหน่อย ให้ซอฟเปอร์ซะหน่อย ซอฟเปอร์ นวดแผนโบราณให้ซอฟเปอร์ เฮ้ย เสียงหมาเห่า
รวยมาหลายงวดแล้วเด้
ฮะ
สอบเปิดรวยมาหลายงวดแล้ว
เฮ้ย เสียงหมาเห่า
เอามาเงาะมันเอาสาดไปแล้วบ่หายไปเลย
จังมา ไปคอโทรศัพท์ของนะ
โอ้ยานโอ้โหมันเว้าอยู่มันไปเข้าห้องน้ำ
เบอร์มานี่
เอามื้อแลงพอกันครับ พอกันใส่เราไล่ลูกสาวเราไปอาบน้ำแล้วไปสิพากันอาบน้ำครับ พักผ่อนตัว มื้อแลงพ้อกันเด้อแฟนคลับ FC ครับ มาเจอกันครับ งานคืนสุดท้ายของงานงิ้วบัวขาวกุชินารายณ์ครับ คืนนี้ครับพี่น้องครับ พ้อกันครับ มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยครับ คืนสุดท้ายก่อนเดินทางพรุ่งนี้พ้อกันอยู่โคกโพธิ์ครับ จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ มื้ออื่นนะครับคิวงานมื้ออื่น แล้วก็ไหลยาวไปบ้านเสี่ยบี้ครับ บ้านผืออำเภอรัตนะนะครับ อีกมื้อหนึงครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับที่เสี่ยบี้จะอัพคลิปให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่งได้ติดตามแล้วครับ ฝากเป็นกำลังใจเด้อกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ดันให้ถึงแสน Subscribe ครับ ตอนนี้ 80,000 นิดๆครับ 80,000นิดๆเอ่อดีใจอยู่ครับถึง 80,000 แล้วครับ พี่น้องครับ หลังจากที่โอ้ยรอคอยยอด Subscribe มาโดนครับ ฝากเป็นกำลังใจเด้อดันให้ถึงแสน Subscribe ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ